มียาป่ะนี่
บัวครับ
เฮ้ย
บัวครับ
เอาคนตัวดีดูเอานี่ไปตัวดี นี่บังชื่อเริ่มจากชื่อ
ชื่อนี่โอ้
ชื่ออย่าง
ซื้อหลีซื้อหยัง
ซื้อต้อมเนาะ
นายอย่างสุรศักดิ์นามสกุล
กันฟุ้งครับ
ฮะ
กันฟุ้ง
กันฟุ้ง การฟุ้ง
ครับ
อันนี้ยาเจ้าเป็นวะนี่
ครับ
อันนี้รถใครคันนี้
ไม่ผมครับ
รถเจ้าเป็นวะอันนี้ยาเจ้าเป็นวะ จากเม็ดนี่ ประมาณ
ก็ครับไปนับกันครับ
เอามาได้ใส่
ซื้อมาจาก
ซื้อมาจากใส่
อีกหน่อยเอามาให้ครับ
เด็กหน่อย
แล้วเด็กน้อยทางไหน ในนี้มีอย่างพี่ ฮะ
ยา
มียาเนาะ
เปิดดูดิ
ในนี้เป็นบ่ ในนี้เป็นบ่ เท่าไหร่
โอ้
เป็นมาอยู่
เอาไฟออกจากมัน เอาไฟออกเลยมันเดี๋ยวเห็นดู
4 5
ปาด
6 7 7 ถุง
7 หมดแล้วครับ
7 ถุง
7 ถุงนะครับเป็นน้ำเงิน
เดี๋ยวเราถาม
6
ของใครเนี่ยยาเนี่ยของใคร
ผมครับ
ของตัวบ่
เอาไม่ได้ใส่เอามาลายเนี่ย
ล่าข้ามโลกราชาคริปโตนะครับ EP ที่ 4 โดยครั้งนี้เนี่ยตำรวจไซเบอร์หรือตำรวจสอทนะครับก็เปิดปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการตัดวงจรเงินทุนคริปโต จากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางตำรวจไซเบอร์เองเนี่ยได้มีการติดตามขยายผลการจับกุมเครือข่ายมาอย่างต่อเนื่องแล้วแหละ รวมถึงการกวาดล้างนะครับเครือข่าย call center ซึ่งก็ได้มีการกระจายกำลังนะครับเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 29 จุดทั้งในกรุงเทพมหานครปทุมธานีและจังหวัดชลบุรีนะครับโดยหลังจากได้ข้อมูลว่าเป็นสถานที่อาคารบ้านพักที่มีการต้องสงสัยว่าใช้เงินที่ได้จากการหลอกลวงประชาชนแล้วก็ไปซื้อครอบครองเอาไว้นะครับเป้าหมายที่สำคัญก็คือคอนโดมิเนียมหรูย่านลุมพินี แล้วก็ตรวจค้นนะฮะสามารถจับกุมผู้ต้องหาชาวจีนได้2คนด้วยกันโอ้โหหลายคนบอกว่าเนี่ยแก๊งทุนจีนสีเทาคือมีครบหมดเลยคุณผู้ชมเห็นรถไหมฮะรถหรูไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์คันนี้ที่เป็นยี่ห้อ BMW ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างหลังก็คือแบบว่ารถตู้โอ้โหคือมาครบเลย แล้วก็รวมไปถึงรถเก๋งต่างๆนะฮะ สุดๆเหมือนกันนะ
ฮะ
แล้วเงินที่ได้รับนี่คือจากการหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วก็รวมไปถึงหลอกลวงนะฮะประชาชนคนทั่วโลกกับการหลอกลงทุนคริปโตนั่นเองซึ่งก็อายัดทรัพย์สินอีกหลายรายการตามที่เห็นคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชานะครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเอาจริง ท่านวรวัฒน์นี่เก่งมากๆนะฮะเราเห็นชื่อท่านมาออกมาแบบบ่อยมากทีเดียวในช่วงนี้เพราะว่าท่านสามารถปิดนะฮะวงจรเครือข่ายผู้ต้องหาชาวจีน2คนคนนี้ได้ซึ่งต้องบอกว่า2คนที่จับได้เนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับดันไปเกี่ยวข้องเป็นบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยอีก และที่สำคัญนะครับมีลูกค้าเป็นคนจีนเกือบ 90% คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจถ้าสมมุติว่าคอนโดมิเนียมหรูย่านใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครที่คุณกำลังเช่าอยู่เจ้าของเป็นนายเหยวงหรือว่าเป็น ชื่อจีนหรือแซ่กวงแซ่อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นคนจีนเกือบจะ 90% นะครับที่ทางด้านของการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่ทาง2คนที่ถูกจับกุมได้เนี่ยทำการติดต่อซื้อขายกันอยู่นะฮะตำรวจก็เลยอายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบกว่า 100 รายการนะครับอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือรอยส์มูลค่า 36 ล้านบาทแล้วก็รถยนต์หรูอีกหลายคันด้วยกันนะครับทั้งเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆมูลค่ารวมกว่า 1,500 ล้านบาทเยอะมากๆนะฮะ ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์เองนะครับก็ได้มีการดำเนินคดีนะฮะฐานมีส่วนร่วมก่ออาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นโดยทุจริตหรือว่าหลอกลวงร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และสมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังอยู่ระหว่างขยายผลเกี่ยวกับโฉนดที่ดินหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับประมาณ15ฉบับ ถึงที่มาของการครอบครองนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่ามีคนไทยเนี่ยให้ความช่วยเหลือในการถือครองทรัพย์สินแทนหรือไม่ พร้อมกับประสานงานนะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อให้ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของเครือข่ายดังกล่าวทั้งหมด ขณะเดียวกันนะครับตำรวจก็แน่นอนแจ้งเตือนประชาชนเราเองก็แจ้งเตือนประชาชนนะครับระวังถูกหลอกให้ลงทุนในแอปพลิเคชันปลอมเหล่านี้ด้วยจริงๆมันมีแบบหลายหลายรูปแบบมากมันมีเริ่มตั้งแต่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงนะ ส่งลิงก์มาพูดคุยผ่านไลน์หรือว่ากดลิงก์ใน หน้าเว็บไซต์ที่คุณเข้าไปนะฮะอาจจะเป็นเว็บหนังออนไลน์นี่คือเห็นได้บ่อยมากเขาก็จะมีแบบว่าเทรดคริปโตลงทุนวันนี้ได้เงินวันหน้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีเพลงแรปขึ้นมาคนก็กดเข้าไปนี่แหละเหมือนเป็นการแบบเทรดตามปกติแล้วปรากฏว่าในการลงทุนเนี่ยโอ้
อืม
ไอเว็บไซต์นี้เนี่ยมันได้เงินเยอะเว้ยในการลงทุนเนี่ยนะฮะโดยก็ไม่ได้สืบหาที่มาที่ไปต่างๆก็ช่วงแรกอาจจะถอนเงินได้ช่วงหลังเหมือนเดิมครับเข้าข่ายถอนเงินลงทุนไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยในการลงทุนคริปโตหรือว่าการลงทุนเทรดต่างๆคุณผู้ชมจริงๆทำได้นะมันก็ยังคงไม่ได้ผิดกฎหมายในประเทศไทยนะครับเพียงแต่คุณต้องศึกษาเองนะว่าเจ้าไหนหรือโบรกเกอร์ไหนเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ไว้วางใจได้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาเชิดเงินคุณหนีไปคุณจะมาแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็อย่างที่เห็นเขาติดตามเงินกลับมาเนี่ยมันยากนะกว่าจะติดตามกลับมาหาคุณได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับก็หาลงทุนในรูปแบบที่น่าจะถูกต้องหรืออาจจะเป็นรูปแบบที่คุณสามารถไว้วางใจได้นั่นเองสำหรับปฏิบัติการ
ครับ
Trust No One ล่าข้ามโลกราชาคริปโตในครั้งนี้นะครับตำรวจสอท.
ก็ปฏิบัติการต่อเนื่องอย่างที่บอกครับเป็นครั้งที่ 4 หรือ EP ที่ 4 แล้ว ซึ่งหากรวมทรัพย์สินนะฮะต้องสงสัยที่ตรวจยึดอายัดไว้ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะฮะรวมทั้งสิ้นทั้งหมด 4 EP มูลค่ามากถึง 3,000 ล้านบาทเอาจริง
โอ้โหเยอะมาก
รายได้เนี่ยทะลุนะฮะ อวตารอีกนะครับโอ้รายได้หนังทั่วโลกเนี่ยยังไม่เท่ากับรายได้การยึดคริปโตนะฮะเอาจริงมากกว่ารายได้บาร์บี้ด้วยล่าสุดนะโอ้
อ๋อจากทั่วโลกใช่ไหมครับ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆจากทั่วโลก
นะฮะต้องกวาดล้างแล้วก็ปราบปราม EP ต่อๆไปด้วยเนี่ยฮะใครที่จะลงทุนอย่างที่คุณฟารุกบอกเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นแพลตฟอร์มเป็นแอปพลิเคชันเป็นโบรกเกอร์ที่กลตให้การรับรองเพื่อความปลอดภัย
ใช่ไหม ถ้าเป็นพี่อันจะดูไงฮะว่าบริษัทนี้คือน่าลงทุนแบบร่วม
จริงๆก็ต้องศึกษาไปถึงเบื้องหลังของแต่ละบริษัทด้วยนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่บอกก็อาจจะต้องเป็นบริษัทที่กลตให้ความรับรองในเบื้องต้นแม้กระทั่งบางบริษัทกลตรับรองไปก็ยังโกงในภายหลังก็มีเหมือนกันใช่ไหมฮะก็ถือว่าบางทีก็แขวนอยู่บนเส้นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคือนะฮะก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันเรื่องของการลงทุนนะฮะบิตคอยหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับ
ครับ ใช่ไหมโอ้ จริงๆ ครับ
ครับก็วันนี้ท่านผู้ช่วยเลขาปปงนะครับพี่กมลสิทธิ์เนี่ยได้มาร่วมด้วยเพื่อจะได้ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนรวมทั้ง แจ้งไปยังผู้เสียหายนะครับว่ากระบวนการขั้นตอนต่อไปของเราเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะผมจะกล่าวนะครับขออยากให้ทาง ท่านผู้การสท3นะครับได้กล่าวรายละเอียดในคดีนี้นะครับรวมทั้ง แก้วรองผู้การตทซึ่งเป็นคนเริ่มต้นในการดำเนินการเนี่ยได้พูดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับเชิญท่านผู้การสถิตครับ
ครับเรียนท่านผู้การ และ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการปฏิบัติการใน EP 4 นะครับ ทางบช.สท.นะครับก็ได้มีการ บูรณาการกำลังกันนะครับเราก็ตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ จะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ จดชื่อในนามบริษัทนะครับเราก็ได้ ตรวจสอบส่วนหนึ่งเนี่ย เป็น บุคคลคนเดียวนะครับ จดบริษัท23บริษัทนะครับ เรามีการตรวจค้นไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้สำหรับ หนึ่งคนเนี่ยมีจด ทะเบียนบริษัท17จุดด้วยกันที่เราเข้าตรวจค้น รวมคนอื่นอีก2คนนะครับรวมทั้งหมดวันนี้ที่เราเข้าตรวจค้น ทั้งหมด29จุดด้วยกันนะครับก็ ในการตรวจค้นเนี่ยก็พบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น บ้านราคา หลายสิบล้านนะครับ30 ล้าน40 ล้าน50 ล้าน60 ล้านนะครับ แล้วก็ในการตรวจค้นก็ยังพบโฉนดบางหลังนะครับพบโฉนดอาคารชุด พบโฉนดที่ดินเปล่านะครับพบรถยนต์รถหรูนะครับก็รวมมูลค่านะครับทั้งหมดที่เราตรวจค้นในวันนี้ก็คร่าวๆนะครับประมาณสัก 1,500 ล้านนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารรวบรวม ในการสอบปากคำต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำเรื่องเสนอปปง.นะครับก็ในส่วนของผมในการปฏิบัติการในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับผู้บัญชานะครับที่ไป ตรวจที่เกิดตรวจจุดที่เราเข้าตรวจค้นนะครับแล้วก็มีการจับกุม นางเผิงเฟยใช่นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดี ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับก็อย่างที่น้องรองผู้กำกับได้ นำเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 4 ครับขอบคุณครับ
ท่านรองแก้ว
กราบเรียนท่านประธานนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขออนุญาต อย่างนี้นะครับ เคสเนี้ยเป็นเคสที่ ถึงตัวผู้กระทำความผิดโดยตรง แล้ว สิ่งที่ ท่านผู้บัญชาการให้ความสำคัญที่สุดก็คือ การทำให้ ประชาชนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้รับเงินคืนนะครับ ตอนนี้ บก.ตท.เนี่ย ตั้งใจทำงานมาตั้งแต่ ปีที่แล้วเฝ้าดูแลเฝ้าดูผู้ต้องหานะครับ จากบัญชี แลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ จน ได้เห็นผู้กระทำความผิดเข้ามาในประเทศไทย นะครับ วันนี้จากการที่เราเข้าจับกุม EP 1 ผู้ต้องหา จากการที่เราได้เห็นข้อมูลทางโทรศัพท์ของผู้ต้องหานะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อกี้แอปพลิเคชันที่เราได้เห็นนะครับ อยากประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนประชาสัมพันธ์นะครับ แอปพลิเคชันเนี้ย เป็นแอปพลิเคชันที่ผู้เสียหายนะครับที่ผู้ต้องหานะครับ เราได้มาจาก ข้อมูลทางโทรศัพท์นะครับ ถ้าผู้เสียหายคนใดนะครับ อันนี้คือ keyword ที่สุดที่จะได้ที่ประชาชนที่ได้รับเงินคืนนะครับ ขออนุญาตให้ สื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ผมเท้าความนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเราจำได้ว่าตท.เนี่ยได้แกะรอยจากการอายัดบัญชีนะครับ ซึ่งมีผู้เสียหายเป็นคนไทยเนี่ย3 รายที่แจ้งความร้องทุกข์แล้ว เป็นชาวอเมริกัน2 ราย และก็อังกฤษ1 ราย จาก Binance นะ จนมีการ ติดต่อผู้ต้องหาติดต่อเพื่อของเงินคืน ก็เอามาเข้าประเทศไทย จนสามารถเราจับกุมผัวเมียได้ นะครับ ซึ่งทางผู้การสถิตก็รับผิดชอบในการสอบสวน แล้วก็ ในการสอบสวนเนี่ย ในคำร้องเนี่ยก็สามารถที่จะมีความเห็นสั่งฟ้องส่งอัยการไปแล้ว แต่การขยายผลบุคคลเกี่ยวข้องสัมพันธ์เนี่ยเราก็ทำงานต่อเนื่องเพื่ออะไร เพื่อให้เราสามารถยึดทรัพย์ ผู้ต้องหารวมทั้งบุคคลเกี่ยวข้องสัมพันธ์เนี่ยให้ได้มากที่สุดในการที่จะ ให้ปปง.ดำเนินการในขั้นตอนของทางกฎหมายฟอกเงินนะครับ ถ้าปปง.ดำเนินการได้ทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะคืนให้ผู้เสียหายได้ นั่นเป็นจุดประสงค์ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็เลยมีการปฏิบัติการต่อเนื่อง จะเห็นว่าทางสอท.เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ นอกจากเราจับกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขยายต่อในเรื่องทรัพย์สินมา EP 1 2 3 4 ซึ่งเชื่อว่านอกจาก4แล้ววันนี้เราก็เจอ ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องอีกก็คงมีขยายต่อ โดยเฉพาะโฉนดที่ดินนะครับซึ่งเราพบอีกหลายรายการนะครับ ก็รวมปฏิบัติการทั้ง4ปฏิบัติการเนี่ย นะครับ วันนี้เฉพาะวันนี้29 จุดเนี่ย29 จุดเนี่ย เราสามารถยึดทรัพย์ได้ถ้าเฉลี่ยตามที่ชุดทำงานดำเนินการก็คือประมาณสัก 1,500 ล้านแล้ว อีก3 EP นะครับ600 300 500 ก็รวมเป็น 3,000 ล้านนะ เฉพาะเคสนี้เคสเดียวนะครับ ก็สามารถที่ยึดทรัพย์ได้ประมาณ 3,000 ล้านนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะวันนี้เป็นการจับกลุ่ม ผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เขาทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นคล้ายๆตั้งบริษัทมาจัดหา นะครับทำเรื่องธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้คนจีนทั้งหมด นะครับ โดยผมก็ได้สอบถามเขา ที่บ้านว่าเอ้าและส่วนใหญ่คนจีนที่เอาเงินมาซื้อเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหน เขาบอกส่วนใหญ่เลยก็คือเป็นเงินสดทั้งนั้น ถ้าเราจำได้ EP 2 EP 3เนี่ยคอนโด128 ล้านก็เอาเงินสดมาซื้อ ส่วนใหญ่คนจีนที่มาติดต่อบริษัทที่ผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องหานี้นำเงินสดมาทั้งนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับเป็นสิ่งที่เป็นชี้อย่างหนึ่งนะว่า พวก ที่กระทำ ผิดกฎหมายส่วนใหญ่ก็ใช้เงินสดที่จะเข้ามาซื้อนะครับ ก็คงมีขยายต่อไปเพราะว่าในบ้านหลังหนึ่งซึ่งทางสท4รับผิดชอบในการตรวจค้นเนี่ยท่านผู้กำกับสมบัติเนี่ยเราก็เจอโฉนดคอนโดอีก11รายการรวมทั้ง โฉนดบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่12นะครับรวม12รายการ ที่บ้านหลังนั้น ตัว คนครอบครองบ้าน ขอสัญชาติกัมพูชา นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะชี้ชัดที่จะเอาหลักฐานส่งปปง.เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับขั้นตอนของปปง.จากการประสานท่านผู้ช่วย เลขาแล้วเนี่ย ตอนนี้ทางปปง.เนี่ยได้ออกคำสั่งหมอแล้วเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยขออนุญาตให้ทางท่านผู้ช่วยเลขานะครับได้นำเสนอพี่น้องสื่อมวลชนได้โปรดทราบนะครับ
ครับ เรียนท่านประธานแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ อย่างที่ทางท่านผู้บัญชาการแล้วก็ผู้การคณะทำงานได้ ชี้แจงมานะครับในเรื่องของ แผนประทุษกรรมและการกระทำความผิดของกลุ่มอาชญากรรม ทางไซเบอร์นี่ครับ ซึ่งในส่วนของปปง.นะครับเราก็มีการ คณะกรรมการธุรกรรมได้มีการมอบหมายแล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินของกลุ่มเครือข่าย ที่กระทำความผิดซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของความผิด เกี่ยวกับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็ความผิดฟอกเงิน และก็รวมถึง ความผิด องค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินนะครับ ก็ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดซึ่งได้พนักงาน สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดไว้ในวันนี้และก็ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะถูก ไปพิสูจน์นะครับว่าเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือไม่อย่างไรคณะกรรมการธุรกรรมก็จะ มีคำสั่งยึดอายัด นะครับเพื่อที่จะ คุ้มครองสิทธิ์ให้กับผู้เสียหายนะครับ ก็จะมีผู้เสียหายที่ได้มาแจ้งความไว้นะครับกับทางตำรวจแล้วก็ผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของกลุ่ม อาชญากรรมในกลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นความผิดมูลฐานกระบวนการต่อไปพอมีการยึดอายัดแล้วก็จะประกาศคุ้มครองสิทธิ์ให้ผู้เสียหายมายื่นคุ้มครองสิทธิ์ต่อปปง.นะครับ ภายหลังจากนี้นะครับก็จะมีกระบวนการมีคำสั่งยึดแล้วก็มีประกาศ ให้ผู้เสียหายมายื่นคำร้องนะครับทั้งในส่วนของผู้ที่ได้มีการแจ้งความ ไว้แล้วนะครับถ้าเป็นพฤติการในกลุ่มเดียวกันในกลุ่มลักษณะนี้ ก็มายื่นเพิ่มเติมนะครับต่อพนักงานเจ้าที่แต่นี่กระบวนการก็ต้องรอประกาศก่อนนะครับในกระบวนการตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่จะ ใช้กฎหมายฟอกเงินนะครับ ในการ เฉลี่ยคืนทรัพย์ให้กับผู้เสียหายนะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการในขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ก็นำเรียนเบื้องต้นก็ประมาณคร่าวๆนี้นะครับ
ก็ก่อนจะขึ้นมาได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนก็คือได้หารือกับท่านผู้ช่วยเลขานะครับสำหรับคดีนี้เราส่งฟ้องไปที่อัยการแล้วก็จะเร่งรัด เราจะเร่งรัดดำเนินการเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อสามารถที่จะนำ มาประกาศเพื่อให้ทางผู้เสียหายได้ยื่นขอเฉลี่ยทรัพย์คืนนะครับอันนี้ถ้าสามารถดำเนินการได้ก็สามารถคืนให้ พี่น้องประชาชนได้จำนวนมากพอสมควรเพราะว่าเรายึดถ้าจากการยึดจากการประเมินของเจ้าที่ตำรวจก็ประมาณสัก 3,000 ก็ 3,000 ล้านเนี่ยก็สามารถเฉลี่ยทรัพย์คืนให้พี่น้องประชาชนได้มากพอสมควรนะครับเป็นการ บรรเทาความเดือดร้อนซึ่งบางคนถูกหลอกมาหมดตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ท่านผู้การสท3บอกว่าก็คงมี EP 5 อีกเพราะว่าโฉนดที่ดิน ที่เราตรวจยึดใน 29 จุดเนี่ยเราก็เจออีกหลายที่นะครับก็เป็น เบื้องต้นในคดีแรกนะครับก็แจ้งเพื่อทราบนะครับ